การอยู่คนเดียวรู้ว่ามันต้องเหงา แต่ว่าฉัน ก็ไม่อาจฝืนใจเธอ ฉันจึงถอยไปอยู่ตรง
ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะครับ เราจะมาดูนักร้องก่อนนะครับผมว่า นักร้องจะหน้าหล่อไหมน่ารักไหม
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพังเหมือนครั้งก่อน
นักร้องหน้าตาหล่อมากเลยครับผม
มืดมนที่ไม่มีใคร
เพลงก็เพราะด้วย
ฉัน
ครับสวัสดีนะครับ นี่นะครับมือกลองด้านหน้านะครับ
ทนได้
ขอบคุณครับผม
ครับ
ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉัน
สาวเสิร์ฟก็น่ารักนะครับผม
อุ่นใจ
<laughs>
รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกล
บรรยากาศดีมากครับ รับลมเย็นๆ
กลับมามองฉัน
คนเสิร์ฟอาหารก็น่ารักด้วยนะครับผม เดี๋ยวงวดหน้ามานะครับ คนที่ยังไม่ได้ยังไม่มา <laughs>
สองเราเดินลา ฉันคงไม่ฟื้นดีกว่า
แล้วเราก็กลับบ้านแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากครับ <laughs>
ตอนกลางคืนก็งามแล้วนะอยู่
บรรยากาศดี
เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ขอทาย มากินบรรยากาศครับตอนนี้
กูกับกูอยากกลับเนี่ย
บรรยากาศมากเลยครับตอนนี้
อะไร กูอยากกลับ โอ้ควายควายควาย
โอ้มีควายด้วยครับ
ควายขั้นขั้น รถอยู่ไหนจำได้ไหม
ดูนะครับ
ไหนวะ
มีไห่มีนาครับผม
บอกถ้าเข้ามาช้า
ตอนนี้กำลังเดินหารถอยู่ครับ รถคันไหนไม่รู้นะครับผม
คนกับ เขามาเร็วเลยพี่ต้องหลบนี่ละ พายย้อนพายย้อนกลับไป
สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้นะครับ งวดหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม